เอาตรงกลาง เฮ้ย เอาเลยเลย เฮ้ย
Omsin Dad Channel
เด็กมาทำไข่นะคะ
เด็กทำไข่นกกระทา
เอามาเร็วเอามาเร็ว
ตรงตรงกลางโรยที่สุดในโลก
ผ่านเครื่อง
เอามาเร็ว ตอกให้พี่เอาเอามามาเอาถ้วยเอามา
ผ่านเครื่องทาโกยากิ
ไปที่ใส่เลยนะ
ใส่เลยค่ะ ระวังกระระวังกระเด็นนะคะ ใส่อันที่มันมีน้ำมันนะลูก เด็กตอกไข่เองไม่ได้นะคะ มันเหนียวค่ะ แม่ไม่ตอกให้นะคะ
พี่อุ้ม
ครับ
พี่อุ้มตอบอันที่มันมีเปลือก
อ้าวเดี๋ยวพี่เขี่ยให้นะ มาพี่ดีเอาช่วยมาพี่ดีเอาช่วยมา
มีเปลือกติดด้วยนะ
หยอดอันที่มันมีน้ำอยู่ในหลุมนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติด
เขาเรียกน้ำที่ไหนคะพี่อุ้ม
มันคือน้ำมันค่ะ อ่ะอ่ะพี่พี่ดีเอาช่วยมา
เด็กทำไข่นกกระทากัน ใส่เครื่องทำขนมครกไฟฟ้า
อ้อมใส่ตรงนี้ อุ้ยเจ๊อ้อมอย่ามาใกล้นะ
ใส่ใส่ซีอิ๊วกิน อร่อยสนุกสนานมากมายเพลิดเพลินกันในครอบครัว พาลูกหลานๆเรียนๆหลนๆทำกันได้นะครับ
พี่อุ้มงั้นกะทิใส่น้ำมันเพิ่มนะ
เอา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 
ตรงนี้สุกแล้ว
เอาพี่ดีเอาอันที่มีน้ำมันก่อนเลย
สุกแล้วก็แคะออกสิครับ
ออมใส่อันที่มีน้ำมันนะ
เนี่ยสุกแล้ว
ยัง
ตรงกลางนี่โดนนะ
ต้องให้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวออมต้องให้มันสุกก่อนต้องให้มันสุกก่อนอ่ะพี่ทีพี่ทีเดี๋ยวพี่ทีพี่เอาเปลือกลงไปอีกอะเอ้ย
อย่าเพิ่ง อันนี้ก็มีเปลือก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ดีเอาช้อนก่อน พี่เอาช้อนไปไว้ไหนหมด
โชว์ฟันหลอหน่อย
เด็กจะกินไข่มีฟันเหรอ
อุ้ยเจ็บ
โชว์ฟันหลอหน่อยเอาโชว์ฟันหลอหน่อย
กระเด็น
ไข่กระเด็น
ไอ้ไข่อ้วน
นิดหน่อยนะ ไข่มันอ้วนมันจะสุกแล้วอะดิ
พี่ที่มันเอาออกไม่ได้ทำไงดีคะ
งั้นก็ใส่แล้วค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราก็จะได้เป็น
มาดูหน่อยอ่ะพี่ใส่ก่อนค่อยเอาออก
ไข่ต้นไม้
ไม่ไม่อันนี้พี่ใส่ให้ อ่ะ เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวตอกให้ใหม่
เอามาวันนี้ อ้าวอยาอยาอยา
อ่ะพี่ดีเอาอันนี้ได้แล้วพี่ต้องหยอดหยอดอันที่มันเป็น
ทำให้หน่อย
ต้องหยอดอันที่
มันเป็นอุ้ย
อ่ะ
ไหนเคลียร์ออกหน่อย เอาออกให้ดูหน่อย
พี่ดีแคะได้ไหม
แคะออกให้ดูหน่อย
นี่ต้องเอาช้อนยาวๆ อ่ะ ใครจะแคะ ใครจะเป็นคนแคะ
อาที
นี่พี่ดีเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้แคะ อ่ะ มันก็ลื่นเลยค่ะ โอเค เอาใส่เลยค่ะ
ว้าว ก็จะไหม้อย่างนี้แหละ
เก่งมาก
โอเค Omsin And Dad Channel
อันนี้
กดติดตามช่องน้องให้ด้วยนะครับ
อันไหนได้อีกคะ
อันนี้
พี่ดีเราเอาไข่เจียวมาอ่ะ อ่ะ พี่ดีลองหยอดไข่เจียวดิ
โอเค
ตามกินกันในครอบครัว
ตกให้หน่อย ตกให้หน่อย
แล้วพบกันนะครับ